วันนี้มากินบาร์บีก้อนเพื่อนๆมามีมีโปรก็เลยน้องกิจก็เลยได้มากินบาร์บีก้อนนี่น้ำชามาแล้ว เอาเอาเอา
โอ้ยโอ้ยมีจระเข้ด้วยน้องกิต
เอา เอ้ยเอ้ยไหนกินหลอกๆกินหลอกๆกินหลอกๆไหนกินหลอกๆอ้ำอ้ำอ้ำอ๋อป้อนอ้ำ
กินหลอกๆกัน น้ำน้ำมัน ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
อุ้ยเดือนเกิดมีโปรด้วยเหรอ
โอ้โหมีเดือนเกิดโมครับตอนนี้ครับที่บาร์บีก้อนนะครับน้องกิต โอ้โหงำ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 ป้อนพี่จระเข้หน่อยน้องกิต อ้ำ
เอาเข้าปากเอาเข้าปากเอาเข้าปาก
โอ้ ใจดีมากเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอร่อยไหมครับ โอ้โห ดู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 เด็กดูเด็ก ไม่หิวตอนจะหมดแล้วดูดิเนี่ย เด็กน้อย <laughs> ฮะ มามีว่าไงครับมามี
เด็กมาหิวตอนสุดท้าย